สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าวนายคนบ้านนานะครับ คนเก่าคนเดิม เกี่ยวข้าวคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่นำรถเกี่ยวเนาะ จักสิถ่ายหยังให้เบิ่ง ก็ถ่ายแต่รถเกี่ยวล่ะให้เบิ่ง พอให้คลิปมันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง มารอบนี้รอบที่สองนะครับ นี่มาเล่นข้าวล้มครับมื้อนี้ อันนี้หัวหน้าลาวขึ้นก่อน เช่นเคยนะครับ หัวหน้าขึ้นก่อน ครับนี่ ข้าวก็งามเลยนะครับ ข้าวนี่ใช้ได้เลย อันนี้มารอบที่สองนะครับ โอ้ย รอบที่สามแหม รอบแรกก็มาเกี่ยวนี่ครับ อยู่ข้างกัน นี่ๆๆ เกี่ยวไฮ่นี่เป็นข้าวดอ คันสิข้าวดอก็บ่แม่นครับ เป็นข้าวกลาง ข้าวอีเตี้ย รอบแรกก็มาเกี่ยวอยู่นี่ สองไฮ่นี่แหละครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างนี่รอบสอง เพราะว่าข้าวเขาหว่านเทื่อละล็อกนะครับ รอบสองนี่ครับนี่ รอบสามมาพี้ รอบสุดท้ายคือจบเลย เพี้ยพี่น้อง โอ้ ข้าวลาวสะออน ผมสะออนข้าวเพิ่นอีหลีเด้ ข้าวก็ฮวงดีอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย เพราะว่าเขาหว่านสามล็อกนะครับ นานี่คันรวมๆ เบิดแล้ว 40 ไร่ครับ ท่งนี่ คร่าวๆ นะ ที่ว่าเขาบอกผมมานะครับ เอา บรรยากาศสวยๆ 10 โมงกว่า ปีนี้ เอ้ย มื้อนี้ลงเกี่ยวสวยมาก เพราะว่าหมอกแฮงโพดมื้อเช้า นี่ อันนี้พอนั่นมาไฮ่นี่แล้วก็สิขึ้นมาต่อไฮ่นี่ว่าซั่น เอ้า รับชมกันไปยาวๆ ครับผม ครับ วันนี้จักหน่อยรถเกี่ยว จักหน่อยรถไถเนาะพี่น้อง ผลัดกันก็จั่งซี้ล่ะ คันว่าผมขึ้นเกี่ยวจั่งซี้ก็เถ้าแก่นะครับ สิไปเปิดกันแทให้ คันว่าเถ้าแก่ขับจั่งซี้ก็ผมนี่ละ <laughs> เปิดกันแทให้เพิ่น นี่ล่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวชีวิตรับจ้าง รถไถก็อำนวยความสะดวก ขึ้นง่ายลงง่ายเนาะ จำเป็นนะครับ เสียเปลืองน้ำมันนิดหน่อยก็ซ่างมัน ขอว่าแต่รถเกี่ยวมันได้งานเนาะ เอาสิมาเอาบักจกขุดน่ะ โอ้ย ยามใดมันสิแล้วเนาะพี่น้อง ก็ต้องจั่งซี้ล่ะ อย่างน้อยรถไถรถหยังก็ของเราเองนะครับ ก็บ่ได้ว่าจ้างรถไถผู้อื่นมา คันสิเล่นแนวมื้อนี้ต้องมีครบเบิดคุอย่างเด้อพี่น้อง จั่งไปได้ ข้าวนาพี่น้อง ข้าวนา สุดยอดเลย เนี่ย บรรยากาศยามแลงนะครับ ประมาณ 5 โมง เบิ่งนาฬิกามัน 5 โมงครึ่ง เอา คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอ พอฮู้เรื่องเนาะ คันว่าเว้าบ่ถูกใจหรือเว้าบ่เป็น ตัดต่อวิดีโอตัดต่อหยังบ่เป็นก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง อันนี้คือว่าหัวก็เปิดช่องใหม่เนาะ หัวก็มาลงได้ 3 EP นี่ คันว่าผิดพลาดหรือว่าบ่ถูกใจหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เบิ่งๆ กันแหน่เด้อ น้องใหม่ คันว่าตัด คันว่าเฮ็ดอิหยังบ่ถูกหรือจั่งใดก็คอมเมนต์มาตักเตือนกันได้ เอา สำหรับมื้อนี้ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย